บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ มาอ่านกุรอานแปลไทยกันนะคะ ซูเราะห์ที่2 อัลบะกอเราะห์ อายะห์ที่187 อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่193
اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب.
ซูเราะห์ที่2 อัลบะกอเราะห์ สถานที่ประทานซูเราะห์เมืองมะดีนะห์ มีทั้งหมดจำนวน 286 อายะห์ คลิปนี้เป็นอายะห์ที่ 187 อายะห์ที่ 187 คำแปล มันเป็นที่อนุมัติสำหรับสู่เจ้า ที่จะร่วมเสน่หากับภรรยาของสู่เจ้าในคืนถือศีลอด พวกนางเป็นเสมือนอาภรณ์สำหรับสู่เจ้า และสู่เจ้าก็เป็นเสมือนอาภรณ์สำหรับนาง ถึงแม้อัลลอฮ์ทรงรู้ว่าสู่เจ้าไม่ซื่อตรงต่อตัวของสู่เจ้าเอง พระองค์ก็ได้ทรงนิรโทษสู่เจ้าโดยปราณี และทรงอภัยสู่เจ้า เพราะฉะนั้น บัดนี้จงสมสู่กับภรรยาของสู่เจ้า และจงหาความสุขจากสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ทรงทำให้เป็นที่อนุมัติสำหรับสู่เจ้า และจงกิน และจงดื่มในระหว่างกลางคืนของเดือนถือศีลอด จนกระทั่งสู่เจ้าสามารถที่จะแยกแนวเส้นสีขาวแห่งรุ่งอรุณออกจากความมืดแห่งกลางคืน ดังนั้น วงเล็บเปิด จงละเว้นจากสิ่งเหล่านี้ และวงเล็บปิด จงถือศีลอดให้ครบถ้วนจนกระทั่งพลบค่ำ และจงอย่าสมสู่กับภรรยาของสู่เจ้า ขณะที่สู่เจ้าจำสมาธิอยู่ในมัสยิด วงเล็บเปิด ระหว่าง10วันสุดท้ายของเดือนรอมฎอน วงเล็บปิด เหล่านี้คือกฎเกณฑ์ของอัลลอฮ์ ดังนั้นจงอย่าแม้แต่จะเข้าใกล้มัน ด้วยวิธีการเช่นนี้เองที่อัลลอฮ์ได้ทำให้บัญญัติของพระองค์เป็นที่ชัดเจนสำหรับมนุษยชาติ ทั้งนี้เพื่อที่พวกเขาจะได้ปกป้องตัวเองให้พ้นจากสิ่งที่ผิด อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่ 193 ของประโยคที่ว่า จนกระทั่งสู่เจ้าสามารถที่จะแยกแนวเส้นสีขาวแห่งรุ่งอรุณออกจากความมืดแห่งกลางคืน อรรถาธิบายว่า อิสลามได้วางมาตรฐานแห่งเวลาไว้สำหรับการปฏิบัติ ซึ่งสามารถที่จะนำไปใช้ได้ในทุกยุคสมัยของอารยธรรม และในทุกส่วนของโลก นั่นคือเหตุผลที่ว่าทำไมอิสลามจึงไม่ได้กำหนดเส้นพรมแดนของการปฏิบัติศาสนกิจโดยนาฬิกา แต่โดยใช้สัญญาณที่ชัดแจ้งในท้องฟ้า นี่เป็นมาตรฐานที่คนสามารถจะนำไปใช้ได้ในทุกยุคและทุกประเทศ และสามารถที่จะตั้งเวลาได้โดยนาฬิกา ระหว่างขอบเขตเวลาที่ถูกกำหนดไว้ เพื่อความเหมาะสมกับสถานการณ์และความสะดวกของพวกเขา แต่พวกคนที่ไม่เข้าใจปรัชญาของมัน กลับยกข้อคัดค้านโง่ๆขึ้นมาอ้าง ตัวอย่างเช่น คนพวกนี้อ้างว่า มาตรฐานนี้ไม่สามารถที่จะใช้ได้ในบริเวณใกล้ขั้วโลก เพราะที่นั่นช่วงเวลาของกลางวันและกลางคืนกินเวลาหลายเดือน พวกเขาลืมไปว่า ถึงแม้จะอยู่ในพื้นที่ขั้วโลก สัญญาณของยามเช้าและยามค่ำ เที่ยงวันและเที่ยงคืน ก็ปรากฏเป็นปกติเหมือนกับในสถานที่อื่น และผู้ที่อาศัยอยู่ในบริเวณนั้น ก็กำหนดเวลาของการทำงาน การเล่น การหลับนอน และอื่นๆตามปรากฏการณ์ของสัญญาณเหล่านี้ เมื่อไม่มีนาฬิกา คนที่อาศัยอยู่ทางขั้วโลก จะกำหนดเวลาของพวกเขาโดยสัญญาณเหล่านี้ จบอรรถาธิบายที่ 193 อรรถาธิบายเพิ่มเติมที่ 194 จะอยู่ในคลิปถัดไป อัสสลามุอะลัยกุมค่ะ